วันนี้บอสจะ พูดถึงเรื่องวิธีการใส่แหวนยังไงให้ดูปังปังปัง เคล็ดลับดีๆทำให้เราปัวปังนะคะใส่ ต้อนรับความปังความเฮงใส่แล้วต้องดูรวยใส่แล้วต้องดูแพงค่ะ ปกติเลือกซื้อแหวนเนี่ยคุณซื้อแบบไหน คุณซื้อแบบไหนได้ทดลองใส่ไหม ได้ทดลองใส่ไหมคุณบางคนมาแม่นิ้วใหญ่นะมือใหญ่มาเลยนิ้วเนี่ยเลือกแหวนนิดนึงก็อยากมีเพชรใส่บอสเข้าใจนะแต่วันนี้บอสบอกว่าอย่าเอาไปอันนี้มันไม่เหมาะหรอกเก็บอีกสักนิดนึงได้ไหมเดี๋ยวรอนิดนึงก่อนแล้วใส่ให้สวยนะคะแต่บางทีลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไรบอสขอให้แค่ใส่ปรับรับโชคลาภก็พอนิดเดียวแล้วเดี๋ยวมีตังค์ให้มาเพิ่มใหม่อันนั้นโอเคนะคะทีนี้เนี่ยการเลือกซื้อแหวนจะซื้อแบบไหนเรามาดูกันบอสมีตัวอย่างนะคะของมือหลายๆแบบให้ดูคือเป็นคนที่ตัวเล็ก นะคะแล้วก็นิ้วมือเล็กมากเป็นคนตัวเล็กและนิ้วมือเล็กมาก
แล้วค่ะ
มาดูมือนี้มือนี้เล็กแต่ชอบแหวนวงใหญ่ถ้าชอบเนี่ยก็ได้แต่บอสบอกเลยนะว่าไม่เหมาะสม
อืม
นะคะเพราะใส่ไปเนี่ยอ่ะตรงมือเห็นไหม คือมันไปถึงครึ่งแล้วอะ คือมันไปเยอะแล้วอะแล้วมันทำให้แหวนไม่ดูเด่น
ใช่ถึงข้อแล้ว
เพราะตัวเล็กอันนี้น้ำหนักไม่เกิน40เอง
น้ำหนัก36ค่ะคนนี้
น้ำหนักไม่เกิน40เองนะคะน้องแอดมินคนนี้นะคะ อ่ะคุณดูค่ะ เห็นไหมคะไม่ได้ดูแล้วเด่นกับดู โอเวอร์มากไป
ดูเทอะทะหนูว่า
มาดูเทอะทะใหญ่
ใช่ค่ะ
นะคะโอเคดูรวยก็จริงแต่ความเหมาะสมเนี่ยบอสคิดว่าถ้าคนมือเล็กขนาดนี้นิ้วก็เล็กนะคะนิ้วแกนเนี่ยไม่เกิน45ประมาณนี้นะอ่ะถ้าใส่แหวนนะอ่ะบอสเอาออกไปวงหนึ่งเทียบให้เห็นเลยอ่ะวงนี้นะแต่มีลูกค้าเราคนหนึ่งนะคะบอสจำได้บอสบอกว่าอุ้ยพี่ก็จะใส่แล้วสวยเหรอเขาบอกไม่เป็นไรค่ะหนูรวยหนูชอบใหญ่ๆอันนี้เป็นไอเดียของคุณคุณชอบถ้าชอบก็จัดไปอย่าไปแคร์ใครนะสำหรับคนมือเล็กจะเหมาะกับนิ้วที่เป็นแหวนก้านชูเล็กๆฮะดูมีเม็ดมีราคาแบบนี้นะ อันนี้สำหรับคนนิ้วเล็ก เห็นไหมคะประมาณนี้นะใส่เข้าไปเนี่ยจะดูพอดีและสวยงาม กลับกลายเป็นว่าวงนี้นะบอสรู้สึกนะวงนี้เหมาะกับมือของเขามากกว่า
ใช่ค่ะใส่แล้วแบบดูเต็ม
การซื้อแหวนต้องได้ลองสวมใส่นะอย่าสักแต่ว่าซื้อนะซื้อให้เขาเนี่ยสามารถที่จะ ดูแล้วเป็นสมบัติของเราแล้วเหมาะกับตัวเราด้วยนะเห็นไหมฮะ ต่างกันเลยอันนี้มือนิดเดียวแต่ใส่หน้ากว้างหน้าเต็งนะคะ อันนี้เนี่ยเหมาะกับเจ้ทรงใหญ่ๆเจ้ที่แบบว่าโหไม่ได้แล้วกิจการใหญ่โตต้องใส่แบบนี้ที่จริงบอสก็ชอบแบบนี้นะแต่ตอนนี้ใส่ไม่ได้สมัยก่อนนี่ตัวใหญ่ๆนะที่บอสน้ำหนัก80กว่านี่บอสใส่แบบอย่างนี้เลยนะแต่ตอนนี้บอสใส่อย่างนี้ไม่สวยนะก็เลยเน้นเม็ดใหญ่ เอาเม็ดเดียวๆปัวไปเลยนะ อย่างนี้นะเห็นไหมฮะ อันนี้เหมือนเลือกเสื้อผ้าใส่นะ แต่เราจะเลือกแหวนยังไงนะ แต่ว่ารวยคือน้องตัวเล็กก็จริงแต่แบบ
รวย
หนูรวยค่ะ
รวยค่ะ
ถ้าหนูรวยมากค่ะอยากโชว์ความรวยค่ะที่รัก
หน้าใหญ่ใส่ได้ไหมคะพี่ตาถาม
หนูใส่ก้านแบบนี้ อย่างเงี้ย
โอ้อันนี้
อื
คือรวย
ค่ะคือรวยแบบ
รวย
ม
ว่า
อันนี้รวยแต่ก้านเล็กเห็นไหมคะ
แบบแล้วก็เหมาะด้วยใช่ไหมคะบอส
รวยรวยนะคะ อันนี้ต่างกันนะ เม็ดเดี่ยวคือคนมือเล็กๆอ่ะเหมาะสำหรับก้านแหวนที่ทรงพอดีกับมือสำหรับคนมือเล็กอย่าเอาหน้าใหญ่หน้ากว้าง มันจะปิดไปเลยเนี่ยปลาเข้าไปจะครึ่งข้ออยู่แล้ว กลายเป็นคนนิ้วสั้นเฉยเลยดูดิ แต่อันนี้กับเรียวงามสวยเห็นไหมฮะดูดีมีเสน่ห์หรือเป็นแฟชั่นสวยๆเห็นไหมฮะก็ยังดูเก๋ดูมีเสน่ห์กว่าเคเคเนี่ยเขาเป็นสไตล์ที่มือเขานะฮะอ่ะเขาจะตรงมือเขาจะตรงแล้วก็พร้อมเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เคเคเขาจะใส่แหวนได้หลายแนว
ใช่ ดูแพง
แหวนแฟชั่นเขาก็ใส่ได้นะคะ แหวนชูเขาก็ใส่สวย เพราะมือเขาเป็นตรงแล้วก็ยาวขึ้นนะคะ แหวนรอบนิ้วนะเขาก็ใส่ได้ ใส่เป็นงานแฟชั่นหน้ากว้างก็สวย ใส่ได้ เพราะว่านิ้วเขามีความยาวของพื้นที่นิ้วอ่ะพอสมควรที่จะโชว์แหวนได้ วัยผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยอ่ะเคเคมันอยู่ในช่วงวัยรุ่นเอาวัยบอสและเลขสี่
อุ้ยช่วงวัยรุ่น
ช่วงวัยรุ่นใบบอสเลขสี่อ่ะถามว่าบอสใส่ได้ไหมบอสก็ใส่แล้วสวยเหมือนกันคือใส่ได้
ใช่
ใส่ได้เห็นไหมคะเพราะว่าดูแล้ว
ใช่
เหมาะกับกิจการเหมาะกับการงาน
ใช่ดูภูมิฐาน
ดูแล้วภูมิฐาน นะดูแล้วภูมิฐานเหมาะกับกิจการการงาน ใส่ได้บอสก็ใส่ได้นะคะ หรือบอสจะปังไปเลยทีเดียว ปึ้งปึ้งไปเลยใส่เม็ดใหญ่ๆปัวไปเลยจบ บอสใส่ได้เหมือนกันนะคะ คือนิ้วมือบอสก็สามารถที่จะใส่ได้นะคะ วงนี้ปัวไปเลยเราใส่ได้ เพราะว่าหนึ่งใส่ให้กับสมฐานะกิจการที่เราดูแล ใส่ให้เราภูมิใจนะคะ ต่อไปขอดูมือผู้หญิงอวบหน่อยค่ะที่รัก ว้าวว้าวว้าวอันนี้เป็นตัวแทนของผู้หญิงอวบคุณเป็นไง มืออวบนะคะมืออวบใหญ่ด้วยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วเราไปใส่วงเล็กๆคุณ เล็กๆบางๆอย่างเงี้ยบอสจะพูดหลายครั้งว่านะอย่าเพิ่งซื้อเพราะแหวนมันหายไปเลยเอา ใส่แล้วแหวนมันหายไปเลยนะคะ
ไหนเพชร
ไหนเพชรหายไหน
ไหน
ซูมแหกจอดูหน่อย มันหายไปเลยนะคะเล็กมากเล็กเราไม่สมควรที่จะใส่ยกเว้นนะอันนี้บอสไม่ได้ว่าอะไรแล้วแต่ว่าแค่แนะนำอย่างนี้เนี่ยเหมาะกับการใส่แหวนแถวคุณ ถ้าแบบงบประมาณเท่านี้นะอ่ะงบประมาณสักอ่ะ20,000อ่ะอย่างวงนี้ก็20,000กว่าบาทนะเนี่ย คือดูดีกว่าอ่ะกับวงนี้กับการที่คุณมีเม็ดเดี่ยวเลยเม็ดเดี่ยวเล็กๆเนี่ยอันนี้บอสชอบแนะนำว่าซื้อเม็ดใหญ่ๆแต่ตอนนี้คือลูกค้าอยากซื้อเพื่อที่จะใส่นะคะเห็นไหมคะว่าเวลาคุณใส่เดี๋ยวคุณจะใส่นิ้วไหน20,000เท่ากัน
นิ้วนางค่ะ
บอสก็จะแนะนำต้องใส่นิ้วนาง
คุณแม่บอกนิ้วนางค่ะ
อันนี้เม็ดเล็กก็จริงแต่ดูเขาขาวและสวย
พี่เมย์พี่ยาบอกนิ้วนางค่
เห็นไหมขาวและสวยนะกับการที่คุณใส่เม็ดนี้ไปเลยดูดิดูไม่มีของจ่ายเงิน 20,000 เท่ากันแบบเนี้ย คุณใส่แบบไหนบอสก็แนะนำว่าให้แม่ใส่แบบนี้นะคะใส่อย่างนี้นะจะสวยกว่า ทีมงานเคเคซีโร่นะคะมอนเต้ดิวตี้เจเจเขาก็จะนำลูกค้าว่าเปลี่ยนเป็นแหวนแถวไหมเปลี่ยนแบบนี้ไหมจะสวยกว่านะคะในงบประมาณที่เท่ากันนะคะทีนี้เนี่ยซื้อแล้วจะต้องได้ใส่นะคะ ซื้อแล้วเขาต้องปรับทำให้เรานั้นมือดูสวยได้อันนี้เทียบให้ดูนะทีมงานทุกคนตรงนี้ฝ่ายขายทีมมาดามนะคะสามารถจะแนะนำการใส่เพชรสวยๆให้คุณได้ ไม่ได้สักแต่ว่าจะขายไม่ได้สักแต่ว่าจะขายนะจ๊ะโอเค
ใช่ค่ะ
ต่อไปคุณแม่
ทำงานบ้าน
คุณแม่ก็จะต้องแบบดูคุณแม่ค่ะ คุณแม่นะคะนี่ดูสิ นะคะคุณแม่ผ่านประสบการณ์ในการดูแลบุตรหลานโอเลี้ยงลูกแต่ละคนคุณแม่จะใส่แหวนเป็นแบบ1กะรัต1เม็ดเล็กๆอย่างเงี้ยบอสก็ว่าไม่เหมาะโอ้โหบางท่านเนี่ยบางคนเลี้ยงลูกจนเป็นใหญ่เป็นโตเป็นเจ้าของกิจการคุณแม่ผ่านมาเยอะคุณแม่ก็เลยจะต้องใส่อีกแบบหนึ่งนะคะนอกจากคุณแม่จะมีเม็ดใหญ่แล้วเป็นส่วนตัวต้องเลือกซื้ออะไรที่เป็น masterpiece เป็นของคุณแม่ที่บ่งบอกถึงประสบการณ์ที่ผ่านมาเก็บแล้วสามารถที่จะทำให้เกิดความมั่นคงมั่นคงแล้วก็ความภาคภูมิใจ คุณแม่ใส่มาเลยค่ะ เห็นไหม คุณแม่เก็บเพชรคุณแม่เก็บพลอยแทน
สวยมาก
พลอยสะสมและหายาก ไม่จำเป็นต้องมีเพชรอย่างเดียวนะคะ
ถ้า ถ้าอย่างเคเหมาะใส่พลอยได้ไหมคะ
เคเคด้วยวัยนะคะเคเคใส่ได้แต่ดีไซน์จะต้องดูให้เป็นทันสมัยและเข้ากับวัย นะคะอันนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ มีกิจการมั่นคงมั่งคั่ง บอสแนะนำให้คุณเก็บนะคุณแม่นะคะดูไหมคะใส่มาแล้วคุณแม่ดูสวยทันที คุณแม่ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะบอสว่านะถ้าคุณแม่ใส่สักอันนี้คุณแม่ชอบคุณแม่บางท่านชอบใส่เยอะชอบใส่เยอะเพราะว่าเป็นความสุขของคุณแม่เองที่คุณแม่ หามาแล้วก็ตอนที่เราไม่มีอะเนาะเราก็ใฝ่ฝันที่จะมีทุกวันนี้แม่บอกว่าเต็มเซฟเลยอุ้มอันนี้มือผู้มีประสบการณ์อย่างบอสเอาบอสใส่ได้หนึ่งเนื่องจากว่าบอสดูแลกิจการหลายอย่างนะคะบอสใส่แบบนี้เนี่ยวงเดียวจบบอสใส่แล้วดูเวอร์ไหมมันดูเวอร์แต่ดูเวอร์แบบแฟชั่น แต่ดูเวอร์แบบมีสไตล์บอสสังเกตนะคะบอสไปไหนหรือบอสไปต่างประเทศเนี่ยจะถูกเช็คของประจำนะคะคนต่างชาติเขาจะบอกโอ้โห you ใส่แหวนเพชรสวยจัง you ใส่นาฬิกาสวยจังจะได้รับการต้อนรับนะคะแล้วก็การติดต่อที่ดีดูคุณแม่ใส่วงเดียวใส่วงเดียวแต่สวย นะคะ บอสแนะนำให้เก็บคือนี่เลยบุษราคำแนะนำให้เก็บอีกคือ มรกตหรือเก็บเป็นทับทิมทับทิมก็มีหลายบ่อนะคะคุณแม่เก็บทับทิมที่บอสอันนี้บอสแนะนำให้นะงาน gemstone นะคะไม่ได้มีราคาถูกนะ เก็บเป็นมรกตนะคะเก็บเป็นทับทิมนี่เป็นทับทิมพม่านะคะแล้วก็เก็บเป็นบุษราคำ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่บอสชอบนะคะคือน้ำเงินไพลินซีลอนของศรีลังกาเขาจะส่งเสริมให้ชีวิตคุณนั้นมั่นคงดีขึ้นสีพลอยนั้นปรับดวงชะตาปรับโชคชะตาให้กับคุณใครไม่เชื่อแล้วแต่แต่บอสเป็นหนึ่งในนั้นบอสเชื่อค่ะ วันนี้ได้วิธีการเลือกซื้อแหวนแล้วนะคะใช่ไหมชอบไหมอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของบอสเองเป็นความเห็นส่วนตัวของบอสเองที่จะแนะนำให้ทุกท่านในการเลือกซื้อ สินทรัพย์สักวงหนึ่งนะเป็นแหวนเพชรวันนี้แนะนำเป็นแหวนเพชรจะเป็นสินทรัพย์สักวงหนึ่งหรือเป็นของมีคุณค่าสำหรับความเหนื่อยยากความหามาได้ของเรานั้นขอให้เขาสามารถที่จะ support สนับสนุนเสริมดวงให้เราเฮงรวยสุดปังยิ่งยิ่งขึ้นไป